อยากให้อาจารย์เล่าถึงภารกิจเพลงสยามค่ะ Siam Sonata เป็นยังไง
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันสำคัญสำหรับผมมากนะครับ เพราะว่าเราจะมาเล่าถึงภารกิจที่เราจะไปแสดงที่ยุโรป การแสดงที่ยุโรปครั้งนี้เนี่ยเพลง Siam Sonata จะเป็นเพลงบทที่สำคัญนะครับ เพลงนี้มีความสำคัญอย่างไร ผมประพันธ์เพลงนี้เมื่อ 23 ปีที่แล้วนะครับ ในวโรกาส 75 พรรษาของพ่อหลวงร.9 แล้วก็ได้แสดงมาแล้ว 102 รอบใน 16 ประเทศ การแสดงแต่ละครั้งได้รับการตอบรับอย่างดีมาก แล้วก็แม้กระทั่งครั้งนี้เราจะแสดงเนี่ยก็จะมีความใหม่สดเสมอเลย เพราะว่าดนตรี Siam Sonata เนี่ยนำมาจากดนตรีพื้นบ้านของประเทศไทย 4 ภาค ซึ่งแต่ละภาคนั้นมีอัตลักษณ์แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเอง มีจิตวิญญาณของแต่ละภาคชัดเจนว่าแสดงถึงคนไทยในหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็จิตวิญญาณของ 4 ภาคนี้ผมได้นำมารวมกันอยู่ใน Siam Sonata ซึ่งมี 4 บท 4 กระบวนด้วยกันพอดีเลยนะครับ ตรงกับดนตรี คลาสสิกตะวันตก ซึ่งท่อนที่ 1เนี่ยจะเป็นภาคกลางยังมีความยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ท่อนที่ 2 ภาคอีสานมีความสนุกสนาน แล้วก็ท่อนที่ 3 ภาคเหนือมีความอ่อนหวานเย็นนะครับ และถ้า บทที่ 4 จะเป็นภาคใต้ ซึ่งแสดงความ ฮึกเหิมนะครับ แล้วก็มีอารมณ์ที่ร้อนแรงกว่าภาคอื่นๆนะครับ แล้วก็ภารกิจของเราครั้งนี้เนี่ยเราต้องการที่จะไปนำ ชาวต่างชาติให้รู้จักประเทศไทยมากขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่มีศักยภาพที่จะมาใช้เวลาใช้เงินในประเทศของเรา เพราะฉะนั้นเราถึงไปเนี่ยด้วย mission ของทีมไทยแลนด์ซึ่งเรามีผู้สนับสนุนที่สำคัญมากนะครับ คือททท. Amazing Thailand แล้วก็การบินไทยได้นำเราไปถึงยุโรป แล้วก็ไทยเบฟซึ่งได้เป็นผู้สนับสนุนงานของผมมาตลอดนะครับ แล้วก็เราต้องการที่จะให้ ผู้ชมทั้งหลายเนี่ยเข้าใจถึงว่า ประเทศของเรามีความสวยงาม มีความอบอุ่น มีน้ำใจไมตรี มีรอยยิ้มสยามที่ให้ทุกคนมาสัมผัส นะครับ เมื่อการแสดงเมื่อ 2017 ที่ผมไปแสดงเนี่ย เราไปที่เมืองเล็กๆ เมืองหนึ่งอยู่ในประเทศโปแลนด์ หลังจากที่ผู้ชมท่านหนึ่งได้ชมรายการแล้วฟังเพลงนี้เขาประทับใจมาก เขาเดินมาบอกว่า ประเทศของคุณเป็นประเทศที่สวยงามและอบอุ่น ถ้าฉันเลือกได้ ฉันอยากจะมาตายที่ประเทศของเธอ อันนี้เป็น ความรู้สึกสุดยอดนะครับสำหรับผู้ประพันธ์ ผมรู้สึกว่าดนตรีของเราสามารถไปแตะใจเขาได้ และผมเชื่อว่าการแสดงครั้งนี้ก็คงจะเหมือนกัน เราจะไปแตะใจคนทุกคนที่ได้ฟังให้รู้สึกถึงพลังของ Soft Power ที่เรามีผ่านเสียงดนตรี ขอบคุณทุกท่านมากเลยครับ
นะคะ อยากให้ขยายความนิดนึงว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เราจะแบบดันสู่ซอฟต์พาวเวอร์ไปสู่ผู้ชมระดับ world class ได้อย่างไร
เพราะว่าการแสดงทั่วๆไปเนี่ยนะครับ เรา ในครั้งนี้เนี่ยเราไปเมืองที่สำคัญที่เป็นเมืองดนตรีสำคัญของยุโรปนะครับ ทั้งบูดาเปสต์เวียนนาแล้วก็ปารีสโดยเฉพาะปารีสเนี่ย เรา วางแผนในการที่เราจะไปแสดงเนี่ยตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ การแสดงแต่ละที่เนี่ยจัดด้วยความยากลำบากมากนะครับ แต่เรามีความสนับสนุน แล้วก็ที่ Musée Guimet คือการแสดงที่ปารีสเนี่ย เป็น พิพิธภัณฑ์ของAsian Art ที่ใหญ่ที่สุดและสำคัญที่สุดในยุโรป แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เขานำเสนอคนไทยเพื่อให้แสดงที่นี่ก็นับว่าเป็นเกียรติกับประเทศเราอย่างมาก และการแสดงครั้งนี้ ในแต่ละที่เนี่ยก็จะเขาจะทำประชาสัมพันธ์ ไปยังกลุ่มคนต่างๆมากมายนะครับ โดยเฉพาะคนที่จะมาดูเนี่ยจะเป็น ผู้ชมที่มีศักยภาพ และผมก็เชื่อว่ามันจะขยายผลได้อย่างชัดเจน โดยความร่วมมือของอีกหลายภาคส่วนนะครับ
บทเพลงไฮไลท์ในงานค่ะ
อะไรนะครับ
บทเพลงไฮไลท์ในงานค่ะ
อะไรนะครับ
บทเพลงในที่เป็นไฮไลท์ในงาน
บทเพลงที่จะแสดงในงานนี้ครับ มีบทสำคัญก็คือ Siam Sonata ซึ่งมีความยาว 40 นาทีนะครับของมี4ภาคด้วยกัน 4 กระบวน แล้วก็เพลงใหม่ล่าสุดที่ผมแต่งขึ้นชื่อเพลงโนราแฟนตาซี ซึ่งโนราเนี่ยได้รับการยกย่องเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกเมื่อเร็วๆนี้นะครับ ก็ผมก็นำเพลงนี้มาเป็นบทที่ประพันธ์ขึ้นมาใหม่ แล้วก็มีลักษณะสำเนียงแน่นอนก็มีลักษณะของความเป็นไทยของทางใต้นะครับ แล้วก็มีลักษณะร่วมสมัย ซึ่งคิดว่าคนในยุโรปจะชอบมากๆเลยครับ แต่วันนี้ยังไม่ได้แสดงเป็นตัวอย่างนะครับ อยากให้ถ้าใครอยากชมมาชมรอบแรกของเราวันที่ 21 กันยายนนะครับ ถ้าท่านใดยังอยู่ที่เมืองไทยนะครับ จะมาชมรอบแรกของเราได้ วันอาทิตย์ที่ 21 เวลาบ่าย 4 โมงนะครับ ก็จะได้ฟังแล้วก็ รับรูปรสกลิ่นเสียงที่เราจะนำไปเสนอทางยุโรปนะครับ แล้วก็ติดตามได้ทางโซเชียลมีเดีย ตาม กลุ่มของเราเดินทางไปว่าเราไปผจญภัยอะไรบ้าง เราเจออะไรบ้าง แล้วก็ feedback ของผู้ชมแต่ละที่เป็นยังไงบ้าง ที่ติดตามได้เลยนะครับ จะมี live streaming ด้วย ครับครับ